มาแต่หัวยังไม่ล้าน
ต้มยำน้ำใสปลาช่อน น่าทาน
เห็นว่าเขาย้ายไปพระบรมราชานุสาวรีย์
วันนี้คุณครูกับคณะกลุ่มครูยังแฮปปี้มีกิจกรรมที่จะต้องทำนะคะ ก็คือเราจะไปเยี่ยมเพื่อนกลุ่มด้วยกันที่เธอจะเข้ารับการผ่าตัดโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลได้นั้น เราต้องใช้เวลาเพื่อการประสานงานกันอย่างวุ่นวายอลหม่านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวัยของพวกเรานั้นเป็นวัยที่จะต้องคุยกันยาวฝ่าจะเข้าใจ
ไหนหนูเข้าใจว่าคุยกับพี่ออรู้เรื่องใช่ไหมสี่โมงอะไรนะเราอะก็คุยกันโอเคพี่สี่โมงครึ่งได้เดี๋ยวหนูไปรับ เราจะมาให้กำลังใจครูอาลีก่อนผมบอกว่าก่อนเฮ้ยพี่อาลี พี่อาลี ผ่าพรุ่งนี้ มาก่อนพี่สี่โมงครึ่งวันไหน
อืม
สี่โมงครึ่งวันนี้ไง
อายุของพวกเรามากแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เราจะต้องพัฒนาสุขภาพ เพราะว่าคนบางคนเห็นไหมข้างหลังเนี่ยเขามาหาหมอ มาอยู่กับหมอ แต่พวกเรายอมไหมไม่ยอม นี่
นี่
นี่ นี่ พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้เข้าห้องผ่าตัด
สู้
สู้
ปลอดภัยค่ะ ขอให้ปลอดภัย
ปลอดภัยเอ่อฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนว่าพวกพี่มาเป็นตัวแทนเยี่ยม น้องอารีกันเรียบร้อยแล้ว น้องอารีบอกว่าพรุ่งนี้ผ่าเสร็จก็กลับบ้านเลย
เออ
ขอให้ขอให้ให้ปลอดภัย
ขอให้การผ่าตัด อ่าหายสุขภาพดีแข็งแรงกว่าเดิม
ในการผ่าตัด เออ ใช่ใช่
สวยขึ้นสวยขึ้นเออ
ใช่ จะแข็งแรงมากกว่าเดิมก็คนข้างหลังใส่หมวกนั่นแหละค่ะ นั่นเป็นกำลังใจสำคัญเลย กว่าจะออกจากทางโรงพยาบาลได้นะคะ ก็ต้องถึงขั้นพยาบาลมาบอกแล้วนะคะว่าจะต้องทำภารกิจให้กับคนไข้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ อาหารที่เราจะต้องรับประทานในค่ำคืนวันนี้ ตอนนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะ ร้านข้าวต้มโคเทียนในเมืองสุพรรณบุรีค่ะอืมบรรยากาศของพวกเรานะคะ หลังจากเราไปเยี่ยมเพื่อนครูด้วยกันพอดีน้องเขาก็มาเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เราก็มีเรื่องสนุกสนานคุยกันนะคะ จนกระทั่ง <laughs> เลยเวลาคุณหมอ คุณหมอบอกว่า หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะ เราก็เลยถือโอกาสได้มาตรงนี้ค่ะ โกเทียนมาทำอะไร เย็นก็มาหาอาหารเบาๆทานกันมื้อค่ำนะคะ
ได้บางทีร้อนๆเลย ไม่ก็ชอบทานกระจังเลยไอ้น้ำเลี้ยงไม่ลง นั่นอะไรอ่ะตักทีละหน่อย เราสั่งไปหกอย่าง
น้ำเลี้ยง
ต้มยำปลาช่อนทานกับ ข้าวต้มอร่อย
กินหมูสามชั้นแล้วมันชื่นใจ
เนื้อเต้นเนี้ยนะ
เออ จับไปตรงไหนให้ตรงนั้น ก็เลยลงมาดูทองตอนนั้น
อืม
เกิดจากอะไรอ่ะพี่
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ๋อ อะไร
แต่แต่พออปริศนา
อะไรอ่ะ
อยาก
จับชาย
เขาก็ขึ้นที่ยืนยืนอยู่กับผออนันต์ได้
จับชายเป็นร้านที่เรา มาทุกครั้ง
เออ
ผออนันต์แล้วก็
เราจะต้องทานนะคะต้มจับฉ่าย
แล้วก็ผอดุลแล้วก็เขาจะกวนเดียวกับ
อ๋อเป็นคนเดียวกัน
แล้วกวนกวนเดียวกับชิด ชิดแฟนในน้ำอ่ะ
อ๋อ อนุชิตนะนะ
ไม่ยอมตอบผอ ใช่ไหม เขาไม่ เขาไม่ค่อยจะ show off มันเท่าไหร่
อืมอืมเนี่ยอร่อย พยายาม
ต้มยำน้ำใสปลาช่อน น่าทาน
เดี๋ยวว่าขอย้ายไปพระบรมราชานุสาวรีย์ดอนเจดีย์เนี่ย
ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมเยี่ยมไข้กับคุณครูนะคะ เพราะว่าเรามีอายุมาก การเจ็บป่วยก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา และก็มาร่วมรับประทานอาหารที่ร้านโกเทียนเป็นร้านมีชื่อในเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ